มาดูราวแขวนกล้วยไม้กันครับ ก็มี FC ท่านหนึ่งนะครับ จากจังหวัดนนทบุรีนะครับตำบลท่าอิฐ ติดต่อมาหาผมให้ผมทำราวแขวนกล้วยไม้ให้นะครับ ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูว่ารูปแบบเป็นแบบไหนนะครับ ความสูงอยู่ที่2เมตรครับ ที่ต้องการนะครับ สูง2เมตร ยาว2เมตร กว้าง2เมตร ตามแบบที่ล่างนี่เลยครับ ด้านบนขอเป็น4ช่องนะครับ4ช่อง1 2 3 4 4ช่องนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ารูปแบบจะออกมาเป็นแบบแนวไหนเนาะ ก่อนอื่นก็ขอ ตัดเหล็กตามขนาดก่อนนะครับ และจัดเตรียมอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ ตามขนาดที่ FC เขาต้องการนะครับ ก็ จะมาเริ่มจากที่เท้าก่อนเลยนะครับ ก็จะเริ่มเชื่อมเท้าก่อนดูให้กางเกงก็ขาดครับเพื่อนๆ ต้องเอาเสื้อ ปิดไว้ เดี๋ยวส่งออเดอร์ชุดนี้เดี๋ยวซื้อกางเกงตัวใหม่ครับ ก็ผมจะเริ่มจากเท้าก่อนครับ พอเชื่อมเท้าเสร็จผมก็จะทำเป็นคานบนนะครับ ตอนนี้ก็จัดเตรียมเท้าก่อนนะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับ ก็ผลิตตามสั่งได้นะครับพ่อลีโอทำได้นะครับ ตามสั่ง ด้านเท้ากับด้านบนเสร็จแล้วครับ ส่วนตัวคาน2เมตรน่ะ ผมทำไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ น็อตหัวท้ายครับทำแบบนี้ ให้แม่บ้านเขาทาสีไว้ให้ครับ แต้มสีตรงจุดที่เราเชื่อมนะครับ เหล็กน่ะกันสนิมอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไอ้แต้มสีตรงที่เชื่อม นี้ก็จะประกอบเท้าเข้าไปก่อนนะครับ คานเท้าด้านล่างนะครับผม ประกอบเท้าเสร็จก็จะเป็นเสาต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเสานะครับ เสาเสียบขึ้นทั้ง4มุมเลยครับ ตัวนี้จะเป็นเสานะครับ เสียบขึ้นทั้ง4มุมนะครับ ก็แล้วแต่เราชอบนะครับ หันน็อตไปทางไหนครับ ที่ทำแบบนี้ก็คือมันจะสะดวกในการจัดส่งนะครับ จะไม่เชื่อมติดนะครับ ถอดประกอบได้ทุกจุดเลยครับ ใช้ประแจเบอร์17ในการประกอบครับ ตัวนี้ตั้งเสาขึ้นแล้วก็จะเป็นคานบนนะครับ ตัวนี้จะเสียบคานบนเข้าไปนะครับ เสียบคานบนเข้าไปทั้งซ้ายและขวาแล้วครับ แล้วก็จะเอาคานย่อยมาเสียบใส่ครับ ตัวนี้ยาว2เมตรครับ แดดก็ร้อนร้อนครับ ลืมไป ว่าต้องใส่หมวกครับ ก็ เสียบได้2เส้นครับ ด้านเดียวเสียบได้2เส้น กลัวเหล็กตกใส่หัวครับ ต้องเรียกแม่บ้านมาดันเสาช่วย ถ้าประกอบ2คนก็จะดีมากเลยครับ แต่ประกอบคนเดียวก็ง่ายครับ ประกอบคนเดียวง่ายอยู่ครับ ก็ตัวนี้ก็กลัวเหล็กหล่นใส่หัวนะครับเนาะ กลัวหัวแตก นี่เสร็จแล้วครับ โอ้ยยังไม่เสร็จครับ เดี๋ยวขอตึงน็อตก่อนนะครับ แดดก็ร้อน ขอไปเอาหมวกใส่ก่อน ตัวนี้เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ ก็คือ FC จากกทมนะครับ จังหวัดนนทบุรีตำบลท่าอิฐสั่งเข้ามาครับ ให้ผมผลิตให้ตามขนาดที่ต้องการนะครับ เดี๋ยวนี้ FC จะเอาไปแขวนกล้วยไม้นะครับ ก็สนใจสั่งทำแบบไหนก็ทักพ่อลีโอมาได้นะครับ รับผลิตครับ เมียหมู่เจ้าคือเมียข่อยบ่พู้นขอกอดแน่ก็บ่ได้